มาลองตัวสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าไม่รู้มองเห็นไหมที่กระจกนะครับ ก็ ตอนนี้ตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะลองหลอกมันด้วย เอาเทชชู่ไปปิดไว้ก่อนปิดที่เซ็นเซอร์ก่อนเนาะให้มันเป็นสถานะว่ามันกลางคืนแล้วนะครับ จากนั้น เราสามารถกด เปิดได้นะครับกดเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟหน้ามันก็ จะทำงานนะครับไฟกลางปลามันดับไปเพราะว่าไฟใหญ่ทำงาน ทีนี้เราอยากจะคืนค่ามัน เราก็ไปปิด เดี๋ยวไฟมันจะดับปิดปุ๊บ แล้วก็บิดที่ ก้านไฟหรี่ หนึ่งครั้ง มันก็จะกลับมาสถานะทำงานปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือถ้ายังเห็นว่าไฟหน้ามันติดเร็วไปเราสามารถใส่ตัวนี้เพื่อ เปิดปิดด้วยตัวเองได้นะครับก็แก้ปัญหาที่ว่าใส่ฝาใสไปแล้วแล้วก็ยังติดเร็วอยู่นะครับเราอยากกดให้มันติดด้วยตัวเองก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็ง่ายๆแค่นี้ครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบได้เลย